ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถาม พระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา บุคคล ที่มีความหลงดี จะมีลักษณะ เป็นแบบไหนเจ้าคะ ที่เรียกว่า เป็นคน หลงดี เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตา แสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย บุคคล ผู้ที่มีลักษณะ เป็นเช่นไร ที่เรียกว่า เป็นคนที่หลงดีนั้น เราสามารถสำรวจ สังเกตตนเองได้ว่า เรานี้ มีกรอบขอบเขต ในการ ทำความดีหรือเปล่า ความดีของเรา ที่ทำไป มีขีดจำกัดหรือเปล่า ว่าฉัน ทำความดีไปแล้วเท่านั้น ทำความดีไปแล้ว เท่านี้ และขอบเขต ที่ทำไปแล้วนั้น มาจำกัด ความดีที่จะทำเพิ่มเข้าไปอีกหรือเปล่า ถ้าเราสักแต่ว่ารู้ว่า
สั่งสมความดี ไปมากแล้วจะรีบบำเพ็ญปฏิบัติ ให้พบกับความพ้นทุกข์ แต่เราไม่ได้นำมันมา ทำให้เหนื่อย ตัดหล่อนความดีที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมใหม่ นั่นไม่ใช่หลงดี เพียงแต่สักว่ารู้ ว่ามีแล้วเท่านี้ ต้องสั่งสมเพิ่มอีกเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรา รู้ว่า เราได้สั่งสมความดีเท่านี้แล้ว และสั่งสมความดีต่อไป เราก็มีความคิด ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนขึ้นมา ว่าฉันได้ทำดีเท่านั้นแล้วเท่านี้แล้ว ฉันทำต่อไปอีก ไม่ไหวแล้ว หรือว่าฉันทำมาเยอะแล้ว ฉันมีความดี มากมาย ทำความดี ต่อไปก็เหน็ดก็เหนื่อย ทำไปก็บ่นไปทุกไป นั่นแหละลูก คือลักษณะ ของการหลงดี พระยาธรรมเอ๋ย บางคน พอหลงดีแล้ว ก็เลยแบกเอาความดี นั้นเอาไว้ ทำให้ เดินต่อไปไม่ไหว เพราะว่ามันหนัก เพราะว่ามัน ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน เดินต่อไม่ไหวแล้ว เพราะความดีเหล่านั้น ทับถมตน ด้วยการแบกมันเอาไว้ บุคคลเหล่านี้แหละลูก เรียกว่า ทำดี แล้วหลงดี ยึดดี บุคคล ผู้ที่ไม่หลงดี ไม่ยึดดีนั้น เขากระทำความดีใดไป เขาก็จะสลายมันไปแล้ว และไม่ได้แบก ไม่ได้สนใจมันเพราะว่าเรา สักแต่ว่าทำไปทำไป จุดมุ่งหมายปลายทางที่แท้จริงคือ การสลายตัวตน การสลายทั้งความดีความไม่ดี การดับการเกิด บุคคลผู้ที่ทำดี และไม่ยึดไม่ถือดีนี้ จึงจะสามารถเข้าถึงความดีได้อย่างชัดเจน รวดเร็ว คือเข้าถึง ความพ้นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย หากว่ามีใคร สอนอะไรกับเรา เราก็ยังคงคิดอยู่ว่า คำสอนนี้ ไม่ดี ไม่ดีเหมือนที่เรารู้ หากมีใคร บอกเตือนสอนอะไรแก่เรา เราก็ไม่เชื่อไม่สนใจ เราคิดว่าตนรู้กว่าอยู่แล้ว การกระทำเช่นนี้ เป็นลักษณะ ของคนที่หลงดี เพราะถ้าเกิดว่าลูกนั้น เดินทางปฏิบัติ จนถึงจุดหนึ่ง ที่ไม่หลงดีแล้วนั้น ลูกก็จะรู้ได้ว่า สิ่งทั้งหลาย ที่ผ่านเข้ามา ล้วนแล้วแต่ มีเหตุของมันซ่อนอยู่ ใครสอนอะไรกับเราก็ตาม ล้วนแล้วแต่ มีสิ่งที่ดี ซ่อนอยู่ในนั้น ล้วนแล้วแต่ มีธรรมะ มีสิ่ง อยู่ในคำสอนเหล่านั้น เพียงแต่เรา ต้องแยกแยะให้ออกว่า อันไหนสิ่งไหนสอนอะไร เตือนอะไร คนพูดผิด ก็สอนให้เราเรียนรู้ไปในทาง ของการพูดผิด คนที่พูดถูกแต่เป็นคนละแนวกันกับเราก็สอนให้เรารู้ว่า อ๋อมันมีเส้นทางเส้นนั้นด้วยที่จะเดินทางไปสู่ พระนิพพานได้เช่นเดียวกัน คนที่พูดเหมือนกันกับเรา ก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อทางเดินที่เราเลือกเดินนี้ ก็มี ผู้คนที่เดินเหมือนกัน แสดงว่าทางที่เราเดินอยู่นั้น ก็ถูกต้องดีแล้ว จะไม่มีผิดอยู่ในคนนั้นไม่มีถูกอยู่ในคนนี้ สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ก็จะเป็นแต่สักแต่ว่าเป็น คำสอนของใครคนใดคนหนึ่ง ก็ล้วนแล้วแต่จะมีความหมายกับเรา เพราะว่าเรา ไม่ได้ยึดดีหลงดี เพราะว่าเรา ไม่ได้ยึดถือแบกเอาสิ่งที่เรานั้นเรียนรู้มา สิ่งที่เรานั้นทำดีมา พระยาธรรมเอ๋ย หากว่ามีใคร ที่มาบอกกับเราว่า เธอจงทำทานเสียเถิด แต่เรารู้สึกว่า เราก็ทำมามากแล้ว เราก็เลยบอกว่าฉันทำมากแล้ว โดยที่ไม่สนใจ ไม่ไตร่ตรองคำพูดของคนคนนั้น ว่าหมายถึงทำทานเรื่องอะไร ไม่ตรวจไม่เช็คดูให้ละเอียดให้เข้าใจลึกซึ้งถึงคำพูดนั้น ก็เลยทำให้เรา พลัดพรากจากความดีไป การที่เราถือดีเช่นนี้ นั่นแหละลูกเรียกว่าหลงดี คนที่ทำดีมาแล้ว และไม่ยอมสลายความดี ก็เหมือนคนที่กินน้ำอิ่มแล้ว จึงไม่อยากกินอีกเพราะยังไม่ย่อยสลาย น้ำที่กินลงไป คนที่กินข้าวแล้วแล้วอิ่มมาก จึงกินเข้าไปอีกไม่ได้ แม้อาหารเหล่านั้นจะมีประโยชน์แก่ตนก็ตาม จงสลาย ความดีเถิดลูก เพราะความดีนั้น ต้องสลายตั้งแต่ การทำความดีเล็กน้อย จนถึง ความดีมากๆที่สั่งสมมานานแสนนาน จนถึงความเป็น พระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง เกิดมา เพื่อมาบำเพ็ญ ในภพสุดท้ายเข้านิพพาน ก็ยังต้องสลายความดีมากมายเหล่านั้นลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าสลาย ความดีมากมายเหล่านั้นไม่ลง สลายไม่ได้ ก็นิพพานไม่ได้ลูกเอ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับเรา ควรสลายมันไปเสีย เพราะในความเป็นจริงแล้ว ทุกอย่างนั้น ไม่มี การที่เราจะสังเกตตน ว่าบัดนี้เป็นคนหลงดีหรือเปล่า คนหลงดีจะมีลักษณะ ดังที่กล่าวมานั้นลูกเอ๋ยเหมือนคนกินข้าวอิ่ม ไม่ยอมกินอีก แต่คนที่ไม่หลงดีนั้น เขาจะมีจิต ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าจะมีคนที่ฉลาดกว่ามาสอน เขาก็ยินดีที่น้อมรับ และนำเอา คำสอนเหล่านั้น ไปพิจารณา เพราะว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ย่อมมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดี เขาจะมองหา มุมที่ดีและเก็บเอาไว้ บุคคลผู้ที่ทำเช่นนั้นแหละลูก เขาจึงสามารถที่จะเข้าถึง ความดีได้ แต่หากว่าเรานี้ มีทิฏฐิ หลงดี กับการทำดีของเราแล้ว ใครบอกใครสอนอะไร เราก็ไม่รับไม่เอาทั้งนั้น คนฉลาดกว่าก็หาว่าเขาโอ้อวด คนโง่กว่าก็หาว่าเขาโง่มาก และมาสอนฉันทำไม แบบนี้แหละลูก เรียกว่าหลงดี จงปล่อยใจของตนนั้น ให้เป็นกลางๆเถิดลูก เพราะในความเป็นจริง คนโง่เขาก็จะสอนเราไปในอีกแบบหนึ่ง คนฉลาด เขาก็จะสอนเราไป ในอีกแบบหนึ่ง ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มี ข้อสอบของมัน ที่ซ่อนอยู่ในนั้น จงพิจารณา ให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เถิด ความขม ก็มีประโยชน์ในความขม ความหวานก็มีทั้งประโยชน์และโทษอยู่ในความหวาน ฉะนั้นเราควร ทำใจให้เป็นกลางๆ ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยึดไม่ถือสิ่งใดๆ ที่เราเคยทำมาแล้ว สลายสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไปให้หมด แล้วเรา ก็รับก็ฝึกฝนปัญญา ด้วยการพิจารณา สิ่งผ่านหูผ่านตาสิ่งที่จะควร ทำต่อไป จนกว่าเรานั้นจะเข้าถึงพระนิพพานอย่างแท้จริงลูกเอ๋ย
สาธุ